การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนคุณพ่อเจ้าระเบียบกับยัยเพื่อนแมวขโมย เรื่องนี้เป็นการ mix รวมกันของหัวข้อคุณพ่อเจ้าระเบียบ คุณพ่อใจร้ายที่แนะนำมาจากน้องทอฝันค่ะ และอีกหัวข้อที่นำมารวมกันเลยก็คือเพื่อนแย่งแฟนค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะเห็นพระเอกแบบแสนดีมาเยอะแล้วนะคะ มาเรื่องนี้มาแนว dark dark กันบ้างค่ะ บีม เย็นนี้กลับบ้านด้วยกันกับวาวานะ เย็นนี้เราจะได้แวะไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน ได้สิครับวาวา
โอ๊ย เจ็บจังเลย บีม ช่วยด้วยสิ มีนาหกล้มอ่ะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่านะมีนา มา เดี๋ยวฉันช่วยพาไปห้องพยาบาลให้ก็แล้วกันนะ บีม แต่นี่มันจะได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะ งั้นวาวาไปเข้าเรียนก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวบีมขอพามีนาไปห้องพยาบาลแป๊บหนึ่ง
มีนาปวดขามากเลย ไม่รู้ข้อเท้าจะแพลงหรือเปล่าอ่ะบีม ไปเร็วๆเถอะบีม ถ้ายังไงช่วยนวดขาให้มีนาหน่อยนะ
ยายนั่นเป็นเพื่อนของฉันนี่แหละ แต่เป็นเพื่อนที่ไว้ใจไม่ได้เลยสักนิด มองมาจากดาวพลูโตยังรู้เลยว่ายายนั่นจ้องที่จะอยากได้แฟนของฉัน เชิญเลยครับคุณผู้หญิงถึงบ้านแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะบีมที่มาส่งวาวาทุกวันเลย
ยายวาพ่อเคยบอกแล้วไงว่าไม่ให้ลูกคบกับไอ้หมอนี่
พ่อคะ แต่พวกเราน่ะเป็นนักศึกษากันแล้วนะคะ ไม่ใช่เด็กๆแบบเมื่อก่อน
แต่ไอ้หมอนี่มันไว้ใจไม่ได้พ่อผู้ชายด้วยกันพ่อดูออก
บีมกลับบ้านไปก่อนเถอะนะ แล้วก็ขับรถดีๆด้วยล่ะ
ยายวาเราต้องคุยกันอีกยาวเลยนะ
อะไรนะคะ จะให้หนูเลิกกับบีมงั้นเหรอ
ใช่ถ้าแกไม่เลิกกับมันยังไงพ่อก็ไม่สบายใจแน่แน่
ไม่ค่ะ เราคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งแล้วนะคะ วาวาก็บอกไปแล้วไงคะว่าไม่ หนูไม่เห็นว่าเขาจะเสียหายตรงไหน พ่อคิดมากไปหรือเปล่าคะ
นี่จะไม่ฟังกันจริงๆใช่ไหม
หนูง่วงแล้วค่ะ ขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะ
บีม ไปดูหนังด้วยกันนะ เนี่ย รอบพิเศษเลย มีนาน่ะ ได้บัตรมาสองใบพอดี
หนอยยายมีนา นี่มันชักจะมากไปแล้วนะ อ้าว เป็นอะไรไปเหรอมีนา
ก็ที่ล้มเมื่อวานนั่นแหละบีม ยังเจ็บขาไม่หายเลย ช่วยดูให้มีนาหน่อยสิ
ยายมีนา นี่หล่อนคิดจะเคลมแฟนฉันให้ได้เลยสินะยายเพื่อนแมวขโมย เห็นทีสันติคงจะไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับพวกเรา มีนามีปัญหาอะไรงั้นเหรอ ทำไมถึงได้ร้องไห้แบบนั้น ใจเย็นๆนะอย่าคิดมากเลยนะ วันนี้ยายนั่นลงทุนหยุดเรียน แถมยังโทรมาเรียกร้องความสนใจจากบีมอีก เอ๊ะ คืนนี้ที่ซากุระบาร์งั้นเหรอ เออ อืมอืมก็ได้ ฝันไปเถอะยายเพื่อนแมวขโมย ฉันน่ะจะขัดขวางให้ถึงที่สุดเลย
วาวา นั่นลูกจะแต่งตัวออกไปไหนมืดมืดค่ำๆ
คุณพ่ออย่าห้ามหนูเลยค่ะ หนูต้องไป ไม่อย่างนั้นน่ะ หนูนั่งไม่ติดแน่ๆ
กลับขึ้นไปบนห้องของลูกเดี๋ยวนี้
คุณพ่อปล่อยหนูค่ะ คุณพ่อจะมาขังหนูในห้องอย่างนี้ไม่ได้นะคะยายมีนาเพื่อนของหนูน่ะ เขาแอบนัดเจอกับบีม
ฮะผิดจากที่พ่อพูดซะเมื่อไหร่ไม่ทันไรมันก็ออกลายซะแล้ว
พ่อหนูขอร้องค่ะ
พ่อบอกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้หมอนั่นมันไม่ใช่คนดีหัวเด็ดตีนขาดยังไงพ่อก็ไม่ปล่อยให้ลูกออกไป
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ละจ้ะบีม มีนาน่ะทะเลาะกับคนที่บ้าน มีนาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ มีนาเครียดมากๆเลย
น่าเห็นใจอยู่นะ แล้วฉันน่ะ พอจะช่วยอะไรเธอได้บ้างล่ะ
ก็แค่อยู่เป็นเพื่อนมีนา ให้มีนาหายเศร้า ก็แค่นั้นเองจ้ะบีม
เอ๊ะยายมีนาส่งคลิปเสียงอะไรมาให้เรากันน่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อย ถ้าให้เดานะ ตอนนี้คุณพ่อจอมเข้มงวดของเธอ ก็คงจะขังเธอเอาไว้ในห้อง คืนนี้ไม่ต้องห่วงนะ แฟนเธอน่ะ ฉันจะดูแลเขาอย่างดีเอง
มาไม่จริงนะทำไม ทำไมสองคนนั้นถึงได้
วาวาพ่อน่ะรักแล้วก็หวังดีกับลูกถึงต้องเข้มงวดกับลูกแบบนี้ ถ้าจะพูดตรงๆเลยพ่อมีอยากให้ลูกมีแฟนตอนนี้ลูกควรจะเรียนให้จบซะก่อน
คุณพ่อไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ หนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไปเลิกกับเขา เมื่อคืนพวกเขา หนูไม่อยากจะพูดอะค่ะคุณพ่อ ทำไมบีมเขาถึงได้ทำกับหนูแบบนี้ อะไรนะ วาวา วาวาจะเลิกกับบีมงั้นเหรอ ใช่ บีม วาวารับไม่ได้ ที่บีมไปยุ่งกับยายมีนาแบบนั้นน่ะ วาวา มันไม่ได้มีอะไร ทำไมจะต้องไปซีเรียสอะไรเรื่องแบบนั้นด้วย บีมไม่ต้องมาพูดหรอก บีมน่ะ ตัวดีเลย วาวาผิดหวังในตัวบีมมาก เดี๋ยวสิวาวา บีมขอโทษ เอากองไว้ตรงนั้นแหละบีม โอเคโอเคได้ วาวา ถ้าวาวาไม่สบายใจ อยากจะเลิกกับบีมจริงๆก็ได้ แต่เย็นนี้ช่วยไปด้วยกันหน่อย ถือว่าบีมขอเป็นครั้งสุดท้าย ฮึยายนี่ ยอมมากับเราด้วยแฮะ ยังมีเยื่อใยกับเราเห็นเห็น เรื่องอะไร ฉันจะเลิกกับเธอไป โดยที่ฉันยังไม่ได้อะไรล่ะ ขอบคุณนะวาวา ที่ยอมมาด้วยกันน่ะ ถือว่าเป็นมื้อเลี้ยงอำลาของเราก็แล้วกันนะ ขอให้เราจากกันด้วยดี แล้วก็อย่ามาตามรังควานฉันล่ะ เอาละถึงแล้วครับที่รัก โอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
นี่แกคิดจะทำอะไรลูกสาวฉัน ฉันคิดเอาไว้แล้วเชียวว่าคนอย่างแกมันไว้ใจอะไรไม่ได้เลยไอ้ชั่ว
ไม่นะมาจับผมทำไมปล่อยผมออกไปเดี๋ยวนี้
โล่งอกไปทีนะลูกที่พ่อสังหรณ์ใจแล้วก็ขับรถตามไป
หนูไม่คิดเลยค่ะว่าบีมเขาจะกล้าทำขนาดนี้ คุณพ่อคะหนูรู้แล้วค่ะหนูขอโทษที่ที่ผ่านมาหนูเคยรำคาญคุณพ่อแล้วก็คิดว่าคุณพ่อเจ้ากี้เจ้าการ
ไม่เป็นไรหรอกลูกวาวาพ่อน่ะไม่เคยโกรธหรือว่าถือสาอะไรลูกเลยนะ พ่อน่ะอาจจะดูเจ้าระเบียบอาจจะดูใจร้ายในสายตาลูกไปบ้างแต่ก็เป็นเพราะพ่อรักแล้วก็ห่วงลูกนะ
คงจะไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกรักหนูได้เท่าพ่อแล้วล่ะค่ะ หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักหนูมากนะยายวาวาลูกของพ่อ
คงจะไม่มีใครรักและหวังดีกับเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราอีกแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับหมู่บ้าน Lovely Sakura ละก็เพียงง่ายๆเลยค่ะแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้กับพี่นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ